คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณหนุ่ยนางรำ เขาตั้งชื่อ <laughs> มาแบบนั้นครับ คุณหนุ่ยมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณหนุ่ยที่ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก35ปีที่ผ่านมา ท่ามกลางความเจ็บปวดมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่9กับสายของคุณหนุ่ยกันเลยครับสวัสดีครับคุณหนุ่ย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณหนุ่ยตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
โทรมาจากถนนหทัยราษฎร์ค่ะซอย
อยู่แถวแถวไทยราชอ้าวแถวเราบางเดียวกัน
ใกล้ๆบ้านพี่แจ๊คใช่ค่ะ
นะฮะคุณหนุ่ยกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
รายการสดเป็นหลักค่ะแล้วก็ทั่วไปก็จะฟังแห้งทุกวันเลย
ฟังรายการสดคือเสาร์อาทิตย์นี่คือฟังรายการสดเลย
ใช่ค่ะ
จนจบรายการ
จบค่ะ
สุดยอด แล้วก็วันธรรมดาก็ฟังย้อนหลังอีก
<chuckles> ใช่ค่ะ
สุดยอด
<chuckles>
<laughs> ที่ผมจะไม่ถามก็คงจะไม่ได้ครับคุณหนุ่ยนางรำมีที่มาที่ไปไหมอ่ะ
น่าจะเป็นพี่ตั๊กกี้คงเห็นโปรไฟล์ของหนุ่ยนะคะหนุ่ยเป็น นักแสดงรำไทยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นครูสอนรำ
โอ้โหแสดงว่าเก่งอะสิ ต้องเก่งอะครูอะเป็นครูอะต้องเก่งแล้ว
<chuckles> ไม่หรอกไม่ ไม่หรอกค่ะ
โอ้
<chuckles>
นะฮะก็เป็นครูสอนรำหมายถึงว่า สอนตามโรงเรียนหรือว่าเปิดคอร์สพิเศษต่างหาก
เปิด เป็นสอนที่บ้านค่ะ
อ๋อใครที่อยากจะเรียนนาฏศิลป์รำไทยก็ไป
ใช่ค่ะ
เรียนที่บ้านกับ ครูหนุ่ย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาว่ากันดีผมว่าสืบสาน ศิลปะวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ
นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันก่อนเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปเมื่อ35ปีที่ผ่านมายังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดี
จำได้ดีค่ะไม่เคยลืม
ท่ามกลางความเจ็บปวด เป็นยังไงเรื่องนี้คุณหนุ่ย
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่แจ็คนะคะ
ครับ
แล้วก็ทีมงาน The Ghost Radio แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่ ย้อนกลับไปเมื่อ35ปีที่แล้ว
อืม
ตอนนั้นเนี่ย หนุ่ยอายุได้ประมาณ5ขวบค่ะ
ครับ
อยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ แม่มีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะแล้วก็
อืม
คุณพ่อเป็นคุณหมอรักษาทหาร
ครับ
ค่ะ แม่ก็จะมีอุปนิสัยแบบเป็นคนไม่ค่อยพูด
อืม
เป็นคนนิ่งๆเฉยๆไม่ต่อล้อต่อคำกับคุณพ่อซึ่งคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนอารมณ์ร้อน
ครับ
ทะเลาะกับคุณแม่บ่อย มี ตบตีกันบ้างเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ปกติสำหรับหนุ่ยเลยคือทุกวันเราเห็นกันจนแบบ ทุกวันนะคะ
ครับ
มัน คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนนั้นคุณพ่อดันไม่กลับบ้าน
อืม
ช่วงหลังๆ
อืม
แม่ก็เกิดอาการคิดมากค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็ ทานเหล้า
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยมัน แถวบ้านเนี่ย มันมีหนังกลางแปลงอะค่ะพี่แจ็คน่าจะเคยดู
โอ้โหตัวชอบเลยผมอะ
หนังกลางแปลงเนี่ย ใช่
อืม
หนูเองก็พ่อก็จะไม่ให้ไปสุงสิงกับ เพื่อนบ้านหรือว่าใครหรือว่าอะไรอย่างนี้คือถ้าพ่อกลับมาบ้านคือจะต้องเจอหนุ่ย
อืม
อยู่ในบ้านคือถ้าไม่งั้น
ครับ อืม
ความผิดจะไปลงที่แม่คือหนุ่ยจะไม่เคยโดนพ่อตีเลยนะคะตอนเด็กเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องก็คือมีลูกทั้งหมดใน4คนก็คือเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย4 คน
อืม อ่า อ่าอ่า
ค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็เพื่อนข้างบ้านค่ะก็ขออธิบายนิดนึงข้างบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นบ้านของย่าของเพื่อนหนุ่ยในปัจจุบันนี้
ครับ
นะคะ เพื่อนก็มาชวนว่าเฮ้ยไปดูหนังกลางแปลงกันไหมหนุ่ยบอกไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปถามแม่ก่อน
อืม ครับ
ก็เลยไปขอแม่ค่ะ แม่ก็คงเมาด้วยแล้วก็ไปเหอะไม่เป็นไรพ่อไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ระหว่างที่ไปดูหนังกลางแปลงอยู่ มันก็เกิดเรื่องขึ้นมาคือบังเอิญพ่อดันกลับมาวันนั้น
โอ้แล้วไม่เจอเราเลย
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเลย
โอ้โห เออ
เรื่องเป็นเรื่องใหญ่มากก็คือคุณแม่โดนก่อน
อ๋อ
น่าจะโดนหนักพอสมควรนะคะ
โอ้โห ผ่านนะพ่อคุณพ่อผ่านลงกับแม่เลยอ่ะ
พ่อเป็นคน
อ๋อ
ต้องฝากบอกชาว
อืม
The Ghost Radio ทุกท่านก่อนนะคะอย่าเพิ่งต่อว่าพ่อนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะว่าท่านก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะคะ
ครับ
ก็อยาก
ณตอนนั้นไงณตอนนั้นไง
ให้เรื่อง ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เราเข้าใจแต่พ่อเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆค่ะอะไรก็นิดๆหน่อยๆเช่นแบบหนุ่ยนอนไปโดนพ่อนิดหน่อยๆก็โดนตีแบบ
อืม ครับ อืม อือหือ
ตีจนเราตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โห
ตีจนเราตื่นตอนแรกเราก็คิดว่าเราโดนอยู่คนเดียวพอเรามาถามพี่ชายอีก2คนพี่ชายบอกอ๋อโดนเหมือนกันเราก็เลยอ๋อ
โอ้โหอืม
โอเคเราก็เลยเข้าใจ
ครับ
กลับมาวันนั้นนะคะพอพ่อกลับมาไม่เจอปุ๊บ พ่อไปตามที่หนังกลางแปลงที่มีคนเป็นร้อยๆอะค่ะพี่แจ๊คลองคิดสภาพดู
อืม อืม ครับ
แล้วพ่อประกาศออกไมค์ว่าหนุ่ยอยู่ที่ไหน
อ่า
ให้กลับมาหาพ่อตรงนี้
อ่า
พร้อมกับคุณพ่อถือสายไฟไปด้วย
โอ้โห
หนุ่ยช็อกไปเลยคือตอนนั้นได้ยินแค่เสียงประกาศออกไมค์ก็ตกใจแล้วค่ะ
อ่า
ก็พอมาเจอพ่อก็โดนชุดใหญ่เหมือนกันก็วิ่งกลับบ้าน
ครับ
วิ่งกลับมาบ้าน เข้ามาในบ้านนะคะก็จะเจอห้องรับแขกก่อน
อืม
แล้วก็เป็นห้องนอนในรูปภาพที่หนูได้ส่งให้พี่แจ็ค ทางทีมงานไม่ทราบว่าส่งให้พี่แจ็คดูไหมที่เป็นตู้เสื้อผ้า
ได้มาแล้วครับอืม
นะคะหนุ่ยไปแอบอยู่ตรงข้างตู้เสื้อผ้าแต่ว่าในรูปเนี่ยมันจะมีเป็นโต๊ะบังอยู่คือด้านล่างมันจะเป็นลิ้นชัก2ลิ้นชักนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยหนุ่ยได้ก็ไปแอบพ่ออยู่ตรงนั้น
อืม
แต่ได้ยินเสียงแม่เรียก ว่านุ้ย
อืม
แต่เป็นเสียงเหมือนมันไกลมากสำหรับเราตอนเด็กคือตอนนั้นเราเด็กเราไม่รู้ว่า
ครับ
แม่เรียกอยู่ตรงไหน
อืม
เราก็เดินหาแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอ ปรากฏว่าเสียงที่แม่เรียกอะ ในขณะนั้นเราไม่รู้นะคะเพิ่งมารู้เมื่อตอนหลังว่า
อืม
แม่เรียกเราอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อืม
ซึ่งแม่กลัวพ่อมาก
อืม
เข้าไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
โอ้ครับ
แล้วซึ่งเสื้อผ้าเขาแบบแขวนเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
แล้วหนุ่ยก็มาเจอพ่อปั๊บก็โดนอีกทีนึงก็คือโดนตบหน้า
ครับ
เราก็ตั้งแต่นั้นเราก็เตลิดเลยก็วิ่งไปร้องไห้หน้าบ้านค่ะ ระหว่างที่ร้องไห้อยู่หน้าบ้านเนี่ย ก็มีคน รู้จักในซอยบ้านเขาก็เดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมบ้านเสียงดังจังเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมหนูร้องไห้อยู่ตรงนี้ หนูบอกว่าอ๋อพอดีมีปัญหาเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันไปบ้านพี่ก่อน
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอาหนูเนี่ยค่ะไปบ้านพี่เลยคือต้องบอกงี้ค่ะคนแถวบ้านหรือคนในซอยเนี่ยเขาจะรู้กิตติศัพท์พ่อหนู ค่อนข้างดี
อ๋อ อ๋อ
แถวบ้านไม่ค่อยมีใครชอบพ่อเลย
ครับ
เพราะว่าพ่อเขาไม่เอาใครแล้วก็ไม่ยุ่งไม่ให้คบค้าสมาคมกับใครเลย
อืม
ค่ะ แต่เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมัน เป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจหนุ่ยมาจนถึงวินาทีนี้เลยนะคะ
ครับครับ
หนุ่ยไม่ได้กลับบ้านเลยตลอดระยะเวลา6 เดือนค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมคือหนีเตลิดออกมาเลย
เตลิดเลยก็คือ
เออ
พ่อไปเที่ยวรับเที่ยวคือ
อ๋อ
ขอตัวลูกกลับมาแต่ว่าไม่มีทางนั้นก็ไม่ยอมให้กลับ
ครับ
เพราะว่าเขารู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
หนุ่ยขอเล่าในคืนนั้นนะคะหลังที่หนุ่ยออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์วันนั้น จากคำบอกเล่าของทุกๆคนที่รู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
อืม
ก็คือคุณพ่อ เมาด้วยแล้วก็
อืม
บันดาลโทสะหรืออะไรก็แล้วแต่ในขณะนั้นเราเคารพการตัดสินใจของเขาอะ
ครับ ครับ
พ่อดัน ใช้ไม้2 แผ่นที่เป็น สามารถทำเป็นกากบาทถ้าที่พี่แจ็คนึกออก
อ่า อ่า
พ่อ ตีตะปูปิด บานเลื่อนประตูไม้หยำฉาที่พี่แจ็คเห็นในรูป
อ่าอ่า
นะคะปิดด้านล่างก็คือแม่ออกไม่ได้
อ่า โอ้
แล้วดึงลิ้นชักด้านล่างออก
อ่า
แล้วก็ จุดไฟเผา
เฮ้ย
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเล่าเรื่องนี้หนูคงร้องไห้โยเยไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เราโตแล้วอะค่ะเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
อ่าอ่า
ตอนแรกหนุ่ยได้ยินมาหนุ่ยไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เราแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ปล่อยให้เรากลับมาหาพ่อ
อ่า
จนสุดท้ายอะค่ะ เขาก็ปล่อยให้หนูเนี่ยกลับมาหาพ่อ
อ่า
แล้วก็คุณยายข้างบ้านเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า แม่เนี่ยหนีความร้อนออกจากตู้เสื้อผ้าแต่กว่าจะออกได้เนี่ย มันไหม้ไปหมดแล้วอะค่ะ
โอ้
เยอะไปหมดแล้ว
ยอืม
คือคนเราแค่โดนความร้อนนิดหน่อยเราก็
ครับ
ร้อนแล้วค่ะอันนี้แม่ก็เป็นคนมอญผมยาวคุณแม่เป็นคนสวยผิวขาวเลยล่ะค่ะ
อืม ครับ
รูปร่างสูงใหญ่แม่ก็คงทนความร้อนไม่ไหวก็วิ่งพังตู้เสื้อผ้าออกมาแล้วก็
อืม
ด้านหลังครัวบ้านหนุ่ยเนี่ยจะเชื่อมกับบ้านคุณยายข้างๆบ้าน
อืม
แล้วมันจะมีสะพานข้าม แล้วจะเป็นน้ำคำเป็นบ่อน้ำนะคะเป็นน้ำคำสกปรกที่แบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขยะทิ้งไว้
อืม
แม่ก็คงจะร้อนมาก
อ่า
ก็ กระโดดลงไปในน้ำเพื
ครับ
่อคงร้อนนะคะให้หายร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จากนั้นก็เป็นคดีความเกิดขึ้นคือคนแถวบ้านก็แจ้งตำรวจจับคุณพ่อค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแม่ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งที่ในกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
หนุ่ยก็ มีโอกาสไปเยี่ยม แม่
อืม
แต่ว่าตอนนั้นตอนเราเด็กเราเห็นในห้องโรงพยาบาล เขาเข้าไม่ได้เราก็เลยแปลกใจแล้วเขาจะไปหาแม่ยังไง
ครับ อืม
เขาก็บอกว่ามันเป็นการโทรคุยกันเนื่องจากเป็นห้องปลอดเชื้อ
ครับ
เพราะว่าแม่แผลค่อนข้างฉกรรจ์นะคะ
อืม
มาทราบภายหลังว่าคุณแม่เนี่ยต้องตัด หน้าอกออกไปข้างนึงแล้วก็แผลด้านหลังเนี่ยก็คือ ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นแผลหมดเลยแล้วก็ตัดผมสั้น
อืม
หนุ่ยได้แต่โทรศัพท์โทรคุยกับแม่ว่า
อืม
เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านตอน 5 ขวบพี่แจ็คเราก็แบบแม่หายไวๆแล้วแม่ก็บอกกับหนูว่า
ครับ
เดี๋ยวแม่จะรีบกลับไปหาหนุ่ยนะ
อืม
หนุ่ยต้องรอแม่นะลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนุ่ยก็บอกหนูคิดถึงแม่นะแม่หายไวๆแต่เราก็ไม่คิดเลยค่ะว่าประโยคนั้น
อืม
มันจะเป็นประโยคสุดท้าย
ครับ
ที่เราจะได้คุยกับแม่
อืม
หลังจากนั้นกลับมาก็อยู่บ้านกับพ่อก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงตอนเดินกลับนะคะขอเล่าตอนเดินกลับฉากแรกก่อนคือเดินกลับมาเนี่ยเราไม่กล้าจับคุณพ่อเลย
ครับ
ระแวงไปหมดแต่พ่อก็พยายามดึงมือเรา แต่ภาพที่เราเห็นข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ ตู้เสื้อผ้าที่พี่แจ็คเห็นมันไหม้หมดแล้ว แต่มันยังเอาออกเศษที่มันไม่ไหม้เนี่ยมันยังเอาออกมาวางอยู่ข้างๆบ้าน
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้หนุ่ยเชื่อว่า แสดงว่าที่เขาพูดกันมันเป็นเรื่องจริง
อ่า
ค่ะอันนี้ก็ตัดภาพมาที่คุณแม่เสียเลยนะคะ
อืม
แม่เสีย ก็จัดงานศพคุณแม่ไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
หนุ่ยก็เข้าเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์ค่ะตอนนั้น
อืมอืม
แล้วก็คุณพ่อล้มป่วยลงด้วย ทานเหล้ามากตรอมใจเรื่องคุณแม่
อืมอืม อืม
แล้วก็ early ตัวเองออกมาจากงาน
ครับ
กลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยก็คือกินแต่เหล้าแล้วก็
อืม
เป็นคนที่จากดุร้ายน่ากลัวกลายเป็นคนใจดี
อืม
อะไรก็หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือเดินไปไหนมาไหนแถวบ้านก็จะหนุ่ยกับพ่อไปด้วยกันตลอดไม่มีแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนุ่ยก็ดูแลพ่อแล้ว พ่อก็ล้มลงอะค่ะคนเมาอะค่ะล้มแล้วบังเอิญล้มไปโดนเส้นประสาทเข้า
อ่า
คุณพ่อก็ นอนราบเป็นอัมพาตไปเลย
อ่า
ตอนนั้นพี่ชายก็เข้ามาดูแล แล้วหนุ่ยก็ดูแลเป็นหลักเพราะว่าพี่ชายเขามีครอบครัวของเขานะคะ
ครับ
แล้วหนุ่ยเองก็เป็นคนนวด คุณพ่อเนี่ยก็นวดไปก็ร้องไห้ไปตามภาษาเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนั้นก็โตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วอยู่ชั้นม.1
อืม ครับ
แล้วตอนนั้น จนคุณพ่อเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์จะหายจากอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์ก็คือเป็นซีกขวา
อืม ครับ
ทั้งซีกก็คือหมอให้ผลวิจัยว่าพ่อเนี่ย ประสาทด้านซ้ายเนี่ยใช้งานไม่ได้
อืม
ซีกขวาก็เลยทำงานไม่ได้
ครับ
คือเส้นประสาทของเรามันตรงข้ามกันนะคะ
อืม
หนุ่ยก็ดูแลพ่อไป จน16 ปีอะค่ะพี่แจ็ค
อืม
ก็ย้ายคุณพ่อไป ที่พัทยาเนื่องจากหนุ่ย ไปทำงานอยู่ในโรงละคร หนึ่งที่พัทยานะคะ
ครับ
ก็ดูแลคุณพ่อไป เรื่อยๆแต่ในระหว่างที่ดูแลพ่อเนี่ย มันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
อืม
คือหนุ่ยจะนอนดูแล นอนอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
ตอนกลางคืน หนุ่ยก็จะเข้าห้องน้ำลุกขึ้นมาก็จะเห็นว่าเอ้า พ่อนั่งคุยกับใคร
อืม
หรือเขาสูบบุหรี่ เราก็เลยไม่ได้ใส่ใจ 2-3 วันแรก
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยลองตื่นอยู่แต่ยังไม่ลุก
อืม
ปรากฏว่าได้ยินเสียงเขาคุยพ่อคุยเหมือนคุยกับใครสักคนหนึ่งค่ะ
อืม อ่า
เราก็เลยลุกขึ้นมาถาม ว่า พ่อคุยกับใคร
อ่า
พ่อก็เลยให้คำตอบนะคะว่า คุยกับแม่
อืม
ซึ่งเราก็แบบ ไม่น่าเป็นไปได้มั้ง
อืมอืมอืม
บอกพ่อคิดมากหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้คิดมาก แล้วก็ บอกด้วยซ้ำว่าแม่มาคุยกับเขาทุกคืนเลย
ครับ
ระหว่างที่พ่อป่วยเนี่ยแม่มาหาทุกวัน
อืม
มาถาม ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแล้วดูแลหนุ่ยดีหรือเปล่า
อืม
และก็พ่อยังเล่าให้ฟังว่าแม่เนี่ยมาห่มผ้าให้หนุ่ยด้วยนะคะ
ครับ
มาห่มผ้าให้หนุ่ยซึ่งหนุ่ยตอนนั้นหนุ่ยก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่
อืม
ก็ยัง ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่แต่ก็มีสัก 20% ที่เชื่อค่ะ
ครับ
ก็หลังจากนั้นคุณพ่อก็เสีย
อืม
นะคะคุณพ่อก็เสีย แล้วก็ข้ามมาเลย
ครับ
ตอน เมื่อปี 2559 เมื่อ
อ่า
6-7 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
อ่า
พี่ชายของหนุ่ยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ ที่จังหวัดชลบุรี
ครับ
แต่ตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยหนุ่ยมาซื้อบ้านอยู่ที่หทัยราษฎร์แล้วนะคะ
อืมอืม
ก็ได้รับข้อความตอนเช้าตื่นมาจากพี่ชายอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ว่าพี่ชายอีก คนนี้ที่ต่อหนุ่ยเนี่ยเขาขับรถประสบอุบัติเหตุ
อ่า
หนุ่ยก็เลยต้องรีบขับรถไปดูพี่ชายที่ชลบุรีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
อ่า
ก็ อาการหนักเป็นตายเท่ากัน 50-50 หมอบอกว่าก็น่าจะ3
อืม
วัน 5 วัน 7 วันดูอาการถ้า เกินนี้ก็ทำใจรอเลย
ครับ
แต่พี่ชายชกเข้าข้างค่ะพี่ชายหาย
อืม
หนุ่ยก็รับพี่ชายกลับมาดูแลที่บ้านของพี่ชายที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ
ในระหว่างที่ดูแลเนี่ยพี่ชายจะมีปัญหาที่ เลือดไหลออกทางหูเพราะว่าเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มันกระแทกที่ศีรษะ
อืมอืม
ก็ต้องคอยดูแลคอยจับพี่ชายพลิกตัวคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีหนุ่ยมีพี่สะใภ้แล้วก็มีหลานอยู่ที่บ้านที่ชลบุรี
อืม
กำลังทำกับข้าวอยู่กลางวันแสกๆเลยค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ได้ยินเสียงโวยวายขึ้นมา เราก็เลยวิ่งเข้าไปหาพี่ชายแล้วก็เปิดประตู ปรากฏว่าเจอพี่ชายเนี่ยนั่งอยู่เราก็ถามว่าเป็นอะไรจะตกเตียงหรือเปล่า
อ่า
แล้วลุกขึ้นมาทำอะไร เขาก็อึ้งนิ่งไปแป๊บนึงแล้วก็ถามเอ้าแล้วเป็นอะไรถามทำไมไม่ตอบ
อ่า
พี่ชายก็บอกว่า แม่มาหา
โอ้ยอ่า
เราก็เลยแบบ เพ้อเจ้อแล้วก็
อ่า
<laughs> หนุ่ยไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
หนุ่ยก็บอกเพ้อเจ้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีปัญหาเกี่ยวกับสมองในใจเราก็คิดนะคะ
อืม
ไม่พี่ชายบอกไม่จริง
อืม
ไม่ใช่แม่มาคุย
ครับ
ด้วยว่าบอกด้วยนะว่า ทำไมถึงขับรถเร็ว
ครับ
เคยบอกแล้วว่า ให้ทำตัวดีๆ
อืม
อย่าสร้างความเดือดร้อน แล้ววันนี้หนุ่ยเขาจะต้องกลับบ้านที่กรุงเทพ
ครับ
แม่พูดประโยคนี้กับพี่ชายนะคะกลางวันแสกๆพูดว่าหนุ่ยเนี่ยเดือดร้อนไปถึงหนุ่ยเขาเนี่ยต้องมาดูแล
อืม
คอยขับรถไปขับรถมาน้องเนี่ยต้องเดือดร้อนหยุดงานมาดูแล เรา สร้างความเดือดร้อนเพราะฉะนั้น อย่าทำตัวแบบนี้อีกแม่ขอร้องแล้วเขาก็ลูบหัว
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าลุกขึ้นนั่ง ได้แล้วหายแล้วหลังจากนี้
ครับ ครับ
หนุ่ยเลยแปลกใจตรงที่พี่ชายบอกว่าแม่รู้ได้ยังไงว่า เขาพูดได้ยังไงว่าหนุ่ยกำลังจะกลับบ้าน
อืม
ในวันนั้นนะคะซึ่งหนุ่ยจะกลับบ้านจริงๆแต่หนุ่ยก็ยังไม่เชื่ออีกจนถามพี่ชายซ้ำว่าถ้าแน่จริงว่าแม่มาหาไหนลองบอกสิว่าแม่ใส่เสื้อผ้าอะไร
อืมอืม อืม
คือเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยจะมีหนุ่ยกับแม่หนุ่ยจะคุกคีกับแม่มากค่ะเพราะตัวด้วยตัวหนุ่ยเป็นเพศสภาพนี้นะคะ
ครับ อืม
พี่ชายก็จะไม่รู้พี่ชายพูดมาว่า แม่ใส่เสื้อขาว
ครับ
แล้วก็ผ้าถุงสีชมพูเป็นผ้าป้าย
ครับ ครับ
ลายทางที่พี่แจ็คเห็นในรูปอะค่ะ
อ่าอ่าครับ
แม่มาชุดนั้นเลย
อืมอืม
ซึ่งเมื่อก่อนที่หนุ่ยจะมาเล่าเนี่ยหนุ่ยก็ถามพี่ชาย ก่อนที่จะมาเล่าในวันเนี้ย
อ่า
ถามว่าเบน เจอแม่จริงใช่ไหมไม่ได้โกหก พี่ชายยังให้บอกอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วไม่ได้เจอแค่
อ่า
ที่ ไม่ได้เจอแค่
ตกใจอืมอืมไม่เป็นไรครับ
ขอโทษดีค่ะ ไม่ได้เจอแค่ที่บ้านที่ชลบุรี
อืม
เจอแม้กระทั่งที่โรงพยาบาล
อืม
แม่มาลูบหัวว่า ไม่เป็นอะไรนะลูก
ครับ
หนูต้องไม่เป็นอะไร
อ่า
แล้วก็มาเจอ ที่บ้านหนุ่ยคือตอนที่หนุ่ยเอาพี่ชายกลับมารักษาที่บ้านด้วย
อ่า
พี่ชายบอกว่าแม่เนี่ยมาเหมือนลูบหัว มานวดให้มาคอยพลิกตัวให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
หนุ่ยก็เลยเชื่อว่า วิญญาณของแม่ยังไม่ไปไหน
อืม
ยังคงวนเวียนอยู่
ครับ
แต่หนุ่ยก็กลับมาหาแม่ที่ห้องพระนะคะหน้ารูปก็เลยมาบอกว่า ทำไมไปหาแต่คนอื่นไม่มาหาหนุ่ยบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยเข้าใจว่าเหมือนกับคำที่แม่บอกว่าไม่อยากให้หนุ่ยได้เห็น กลัวว่าเราจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรื่องราวเป็นมันก็เป็นแผลในชีวิตหนุ่ยนะคะที่พ่อกับแม่
อืมอืม
ทะเลาะกัน
อืม
ค่ะเรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะพี่แจ็ค
ครับ โอ้โหอย่างน้อยคือสิ่งหนึ่งที่ น่าจะสัมผัสถึงความรู้สึกได้ก็คือ ท่านยังคงเป็นห่วง ยังเด็กอ่ะเออมีความเป็นห่วงแบบ
ใช่ค่ะ เด็กมาก 5 ขวบ
คือ โอ้โหความโหดร้าย
ค่ะ
อะไรอย่าพึ่งดิ
ขอโทษค่ะขอโทษ
ตกใจหมด <laughs> เออนางสิริมันพูดเหรอเมื่อกี้ตกใจหมดเออ
ใช่ค่ะสิริพูดค่ะไม่ใช่ใครพูด
ครับผม จะบอกว่า ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเนาะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนพอมันมีความรุนแรงคือแน่นอนอะมันมีตัวแปรที่สำคัญก็คือ เรื่องของ เหล้า
ใช่ค่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้คนไม่ว่าจะเป็นทางผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้หมดบางเรื่องที่เราเคยฟังมาคือผู้หญิงก็เปลี่ยน คุณเป็นแม่คนเป็นแม่ก็เปลี่ยน
ค่ะ
จากเป็นแม่ที่เป็นแม่กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ บางเรื่องก็เป็นคุณพ่อที่หลังจากดื่มเหล้าเข้าไปนิสัยก็เปลี่ยนกลายเป็น
ค่ะ
ต้องมานั่งตบตีกันทำร้ายกัน จนเหตุการณ์มันบานปลายไปแบบโหฟังเรื่องนี้แล้ว ตกใจเหมือนกันนะที่ผมร้องฮาแบบผมไม่คิดว่า มันจะมาถึงขนาดนี้ไง ไม่คิดว่าโหมันจะลามบานปลายมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
เอออาจจะเป็นเพราะการเก็บควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ มันมีเรื่องของ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเชิญเชิญเชิญคุณหนุ่ย
ด้วย คือด้วยพ่อเป็นคนชอบทำร้ายแม่ค่ะ
อืมอืม
ถ้าพูดกันตรงๆพ่อเขา
อืม
ทำร้ายแม่มาหนุ่ยตั้งแต่หนุ่ยเอาเป็นว่าตั้งแต่หนุ่ยเกิดมา
โอ้โห
จนเขาเสียเขาตายจากกันก็เห็นแต่แผล
โอ้โห
ในตัวคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยตลอดอะค่ะ
อ๋อมันคือ
เราก็รู้สึกว่า
คู่ บุญคู่กรรมเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆ
ทำไม ใช่ค่ะคาดว่าเขาคงเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมา
อืม อืม
ค่ะ
นะฮะทางคุณแม่ก็ทนมาโดยตลอดและที่สำคัญคือผลกระทบก็ตกมาอยู่กับลูกอ่ะลูกได้เห็นภาพนั้นได้รับรู้เรื่องนั้นเนี่ย เฮ้ยฟังเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีจ๋าน่ากลัวอะไรคุณผู้ชมผู้ฟังครับแต่เราฟังเรื่องนี้เราจะได้
ใช่ค่ะ
รับรู้ถึงสถาบันครอบครัวจริงๆทุกผมจะเน้นย้ำทุกครั้งนะครับว่าเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญมากๆมันคือสารตั้งต้นมันคือสถาบันตั้งต้นก่อนที่ คนจะออกไปเจอสังคมภายนอก
ค่ะ
สถาบันครอบครัวจะต้องแข็งแรงก่อน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สถาบันครอบครัวมีปัญหาแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆแล้วมันก็จะลามกระจายไปถึง สังคมที่อยู่ข้างนอก
ค่ะ
ตัวอย่างมีให้เห็นหลายหลายเคสหลายครั้งเหมือนกัน
ใช่ค่ะพี่แจ็ค
โอ้โหผมเข้าใจชื่อเรื่องนี้เลยว่าท่าม
<chuckles>
กลางความเจ็บปวดอ่ะ
แล้วตอนที่
อืม
เป็นคดีความอันนี้หนุ่ยเล่าข้ามไปหน่อยนึง
ครับ
เป็นคดีความนะคะตอนที่ตำรวจไปสอบปากคำคุณแม่เนี่ย
อืม อืม
คือคุณแม่ได้ให้การกับตำรวจว่า คุณพ่อไม่ได้ทำ
อืม
แต่ว่าแม่เป็นคนจุดไฟเผาตัวเองเอง
โอ้โห
หนุ่ยก็ได้ฟังมาก็ อึ้งนะคะก็แบบ
อืม
ก็อึ้ง
อืม
ทุกวันนี้ <chuckles> มันก็แอบแวบนะคะพี่แจ๊คมัน
อืมอืม
เราเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แวบแต่ว่า พี่ชายสอนให้อยู่กับปัจจุบัน
อืม
พ่อแม่ตายแล้วเขาตายแล้วเขาไปที่ดีแล้ว
อืม
คือแต่ก่อนโดยจะเอาแต่ ร้องไห้เห็นนึกพูดถึงแม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
เราต้องอยู่กับความเป็นจริง
อืมอืม
ค่ะอยากฝากให้ทุกคนรักกัน
ครับใช่
อย่าทำร้ายกันนะคะ
ใช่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 ดีมากนะจริงๆคืออย่าทำร้ายกันแล้วด้วยคุณแม่ที่พอมีลูกแล้วอ่ะ การที่เขาจะทิ้งสละ ให้ครอบครัวมันแตกแยกจริงๆแล้วก็ทำได้นะแต่ด้วยความที่มีลูกอยู่อ่ะ
ค่ะ
โอ้ยหลายอย่างอ่ะฟังแล้วแบบโห
ใช่ <chuckles> ซึ่งแม่จะ
อืม
เลิกกับพ่อไปก็คงทำไม่ได้
อืม
ด้วยเขาแม่ทำไม่ได้หรอกค่ะ
อืมอืมอืมเข้าใจมันมีหลายเหตุผลมันมีหลายอย่าง
แม่ทำไม่ได้
บางคนอาจจะบอกมันทำได้แต่บางคนก็อาจจะมีเหตุผลของเขาถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้หรอกครับเราคือคนนอกเราไม่รู้ว่าเหตุผลลึกๆแล้วมันคืออะไรแต่เขามีเหตุผลของเขา
ใช่ค่ะ
เออนะฮะโอเคคุณหนุ่ยขอบคุณมากที่เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังอย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้เป็นข้อคิดดีๆอย่างน้อยมันก็ได้เป็นคติเตือนใจคติสอนใจแม้ว่าเวลามันจะผ่านมา30กว่าปีแล้วคุณหนุ่ยครับสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้โดยตลอดเลยก็คือ
ค่ะ
เรา ได้แต่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้ทั้งคู่ต้องใช้คำว่าให้ทั้งคู่
ค่ะ ใช่ค่ะทุกปีค่ะพี่แจ๊คทุกปีหนุ่ยก็จะเอารูปคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไปบังสุกุลที่วัดแถวบ้าน
อืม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  อืม อืมอืม
ทุกปีค่ะ
ครับ
ไม่ลืม
เอออย่างน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทางนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เราสบายใจก็คือเหมือนเราส่งสิ่งดีๆเสริมสิ่งดีๆเสริมบุญไปให้ท่านอ่ะ
<chuckles>
ให้ท่านเอาไปใช้ไม่รู้ว่ามันจะไปหักลบกลบหนี้กันได้หรือเปล่าทางนู้นนะแต่อย่างน้อยเราทำเพื่อความสบายใจของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโอเคคุณหนุ่ยเห็นบอกว่าสอนรำไทยคือหมายถึงว่าใครที่อยากจะไปร่ำไปเรียนนี้ก็ได้เลยเหรอ
ค่ะ ได้ค่ะใคร
อ่ะติดต่ออะไรยังไงเนี่ย
ติดต่อได้เลยค่ะพิมพ์ Facebook ได้เลยค่ะหนุ่ยนางรำค่ะ
อืม หนุ่ยนางรำชื่อนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผม
หนุ่ยเป็นนักแสดงที่รำตามงานหน้าไฟด้วยนะคะงานศพงานต่างๆแสดงมา
เนี่ยผม
นักต่อนักแล้ว
หรอนี่ผมจะถามหน่อยสิ ไม่รู้ว่าเป็นคำถามดราม่าหรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีการ
<chuckles> ถามได้เลย
รณรงค์กันว่าเนี่ยไม่อยากให้เอาเรื่องผีไปเกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ดนตรีไทยแต่ผมไม่ถามก็คงจะไม่ได้อ่ะ
เออ มันไม่ได้หรอกค่ะคือ
อ่า
เราต้องทำใจยอมรับอะค่ะหนุ่ยหรือคิดว่านาฏศิลป์ไทยอะ
อ่า อ่า
หรือศาสตร์ทุกแขนงอะค่ะพี่มันย่อมเข้าไปอยู่ในเรื่องผีได้
อ่า เออ
ถ้าเราไม่คิดว่ามันต้องแบบห้าม
อืม อืม
มันห้ามไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
มันห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่า
ใช่ไหม
เราต้องแยกแยะว่าอันนี้คือหนังอันนี้ละคร
อืม
อันนี้คือการแสดง
อืม
ถ้าพูดกันในแบบของหนุ่ยนะคะ
อืมอืม ผมก็เคยมีความคิดว่า
เราอย่า ดราม่ากันเลย
ผมก็เคยมีความคิดว่า จะมีจริงๆเหรอคนที่แบบ ฟังเรื่องผีจนแบบคนที่ชอบนาฏศิลป์นะแต่ฟังเรื่องผีเกี่ยวกับนาฏศิลป์แล้วจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับนาฏศิลป์มันไม่มีหรอกคนที่เขาชอบเขาคือชอบถูกป่ะ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
เออ
จริงๆนาฏศิลป์ไม่ได้น่ากลัวหรอกนะคะสวยงามต่างหากเป็นศิลปะของไทยเรา
เออ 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 แล้วเคยมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์บ้างไหม
ค่ะ ประสบการณ์ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะไม่มี
โหนี่เห็นไหมไม่มีก็บอกไม่มีก็แค่นั้นบางคนแบบ
ไม่มี
เอ้ยโอ้ยมันต้องมี คนไม่เจอก็คือไม่เจอที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำเกี่ยวข้องกับ ชุดนางรำที่หลายๆคนกลัวนักกลัวหนาโดยเฉพาะผมก็ยอมรับว่าผมกลัว
<chuckles> ค่ะ
มันเป็นความกลัวส่วนตัวของผมไง
แต่ค่ะค่ะ
เออเออ
ใช่ ชุดสูทหุ่นจะน่ากลัวค่ะชาวนาฏศิลป์ก็กลัว
อืม อืม
อย่างนั้น
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรหนูว่ามันเป็นเราต้องแยกแยะอะค่ะเราต้องแยกแยะ
อืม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 
เราต้องแยกแยะ
ฮะ แสดงว่าตัวของคุณหนุ่ยก็ไม่ค่อยเจอประสบการณ์ลักษณะแบบนี้สักเท่าไหร่
ไม่ค่อยเจอค่ะไม่ค่อยืเจอ
อ มโอเค
ไม่ค่อยเจอ
โอเค อ่ะก็ถือว่าเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังให้ได้ข้อคิดดีๆก็แล้วกันนะคุณหนุ่ยนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยที่เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ฝากชาวแก๊ง The Ghoster ด้วยท่านไหนที่อยากจะไปร่ำไปเรียนเกี่ยวกับการรำเกี่ยวกับนาฏศิลป์ก็ไปติดต่อที่ Facebook ของคุณหนุ่ยได้ก็คือ Facebook หนุ่ยนางรำนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณหนุ่ย
ขอบพระคุณมากนะคะพี่แจ๊ค
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว